ความสะอาดก่อนเด้
สวัสดีจ้า อยู่กับสมรชาแนลนะคะ
อ
FC ตอนนี้คนขยันเขากำลังทำงานนะคะ
องค์ปู่ขอทำความสะอาดก่อนนะคะ
ขอทำความสะอาดล้าง
ทำความสะอาดสวยงามมาก
ตัวให้ก่อนเด้อ จะได้เย็นเย็น
ยายเป็นคนให้กำลังใจค่ะ ยายให้กำลังใจ ทุกคนเลยนะคะ
ขอขมา
แม่ดาก็ได้ใส่รองเท้าแบบ
ก่อน
กันน้ำได้ ของยายมันกันน้ำไม่ได้ <laughs>
เด้อ
ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามากดติดตามสมรชาแนลนะคะ 3,000 ท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ ดูคนขยันทำงานค่ะ แดดกำลังสวยเลย องค์ปู่กำลังงามงาม FC
โอ้แต่ป้าก็บอกจะทำอย่างนี้
ถ้ามันไม่ค่อย
ไม่เป็นไร แกบอกไม่เป็นไรหรอกอ่ะล้างเลยนะ นะคะก็ล้างบันไดองค์พ่อปู่นะคะนาคบริวาร พร้อมทั้งฉีดน้ำนะคะฉีดฝุ่นออกจากตัวองค์พ่อปู่บริวารด้วยนะคะ แล้วก็
สวยงามมากแดดกำลังส่อง
ล้างก้อนเมฆด้วยนะคะล้างก้อนเมฆนะคะจ้ะ
แดดกำลังส่องนะคะ
เพราะว่าถ้าล้างก้อนเมฆออกนี่ก้อนเมฆจะขาวสีฟ้าสวยมาก นะคะจ้ะเพราะว่าเราไม่ได้ฉีดล้างนานแล้ว แค่ฉีดน้ำธรรมดาค่ะไม่ต้องใช้อะไร นะป้าบอกฉีดน้ำธรรมดา นะคุณออยโรสบอกสู้ๆค่ะ
ฉีดเฉยๆฝุ่นก็ออกแล้ว
คุณรินรินสวัสดีค่ะคุณ GH สวัสดีจ้ะ
ถ้าฝนตกใส่เราก็ไม่ได้ต้องทำอะไร
นะเพราะว่าที่จริงเราจะทำตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะว่า ก็เลยว่าเอ๊ะวันนี้น่า จะทำตอนเช้าเลย นะคะน่าจะทำตอนเช้าเลย เห็นไหมพอล้างก้อนเมฆเสร็จแล้วแบบสวยเลยอ่ะ
เดี๋ยว
เพราะว่าทุกปีก็ทำแบบนี้อยู่แล้วนะคะ
ช่วยกันคนละไม้คนละมือ
ล้างตัวให้สะอาดสะอ้านให้เย็นเย็นเลย ขอให้ลูกมีทุกข์มีสุขมีโรคมีภัยเด้อ ให้เจริญรุ่งเรืองรวยเฮงๆ ให้ผู้ใหญ่ใจดี FC ด้วย
โอ้โหช่องนั้นดู 7,000 เลยเหรอ
เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแล้วนะเมื่อกี้
โอ้โหใจสั่นเลยช่องยายสมรคนดู 7,000
7,000ท่านนะคะ
แต่ว่าพวกเรา
ตอนนี้เหลือ 4,000 ท่านแล้วค่ะ
สู้
สู้ๆค่ะ ยังมีลมหายใจอยู่นะคะ สู้ต่อไปค่ะ
สู้ใช่ไหม
ใช่
สู้
ขอบคุณ 4,000 ท่านนะคะ ที่ไม่ทิ้งยายนะคะ
โอเคหนูจะกวาดลงแล้วนะกวาดแล้วเด้อ
ให้หัวใจมาก็ได้นะคะ FC จ๋า
สวัสดีเสือมาไป
เสือพาไปมาแล้ว
หนุ่มหล่อประจำวัน
เสือเสือเสือ
อ้าว
เสือใครมา
ยายสมรมา
ฮะ
ยายสมรมาเหรอมาถึงเมื่อไหร่
มาถึงเมื่อเช้าเนี่ย
ยายสมรมา
อ๋อ
โอ้ ย คลิปตั้ง 4,000 5,000 แล้วยังจะมาแชร์
อ๋อยายสมรมาถึงแล้วนะฮะคุณผู้ชม
โอ้โห คลิปลอยตั้งแต่เมื่อคืนแล้วยังจะมาพูดอะไรเนี่ย
เห็นไหมพอมีไฟมาเราก็ได้ฉีด
ยายเรียกจนไม่ตื่นเลย
นะตรงที่เราตั้งนะ
ไม่ได้ยินเหรอ ป้าท้ายบ้านก็เรียก ย่าชีก็เรียก เงียบชิบ <laughs>
ตรงฐาน
อย่าหวังว่าจะตื่นง่ายๆ
ต้องเอาน้ำไปราดหรือมั้ง
ไปย้ายไปนู่นเลย
เรียกกันเนาะป้าท้ายบ้านเนาะ
จะได้กวาดออกน้ำออก
นอนเฉยไม่ตื่นเลย ยายก็เดินออกมาเลยแล้ว เพราะว่าลืมของด้วยเมื่อคืนนี้ <laughs> ลืมขากล้องลืมคัมเบอร์แบงค์
ทุกกำลังใจนะคะ กำลังใจ
ลืมหมดเลย
แอดแอนก็กวาดนะป้าด้าก็
เสือเสือเงียบปิ๊บเลย
อันนี้คือการล้างบันไดใช่ไหม
ทำไงถึงตื่นได้อ่ะ
เอา
ก็เรียกไม่ตื่น ทำไมรู้สึกตัวได้อ่ะ
โอ้ใบโพเงินโพทองนะฮะเวลาโดน
โอเคไป
แสงแดด
ทุกคน ไปมุมอื่นบ้างไป
สวยมาก
ถือกล้อง
โอเค
เข้ามาด้วย
ไหน
โอ้เอามาแล้ว สวัสดี FC ทุกคนค่ะ ตอนนี้บันไดแรกนะคะเราผ่านมาแล้ว ต่อไปเป็นบันไดที่สอง ขอบคุณนะคะขอบคุณแอดมินทุกคนด้วย ขอบคุณที่ให้กำลังใจนะคะ
ทำความสะอาดนะตาม
กล้องเราได้ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะเพราะว่าเราก็
รอบ
ดาด้าก็ฉีดน้ำอยู่บันไดลงมานะคะ FC
ถือมาด้วยนะ ไฮไลท์ให้ด้วยนะคะไฮไลท์ใช่ไหมคะ
แต่ว่าไม่มี
โอเค ยายฝากกดไฮไลท์ให้ช่องไม่ได้เลยสิ
ค่ะ เอาไฮไลท์ใช่ไหม
ค่ะ
ช่องไม่ได้
เพราะว่าเขาไม่มี
นั่นแหละ
ไม่มีกล้องที่จะถ่าย
กดแล้วค่ะ
ไม่มีกล้องที่จะถ่ายคลิป
สวัสดี 6,000 ท่านค่ะ ขอบคุณนะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้ยายด้วยนะคะ คนขยันทำอะไรก็ไม่น่าเกลียด FC จ๋า เดี๋ยวเราจะไปดูตรงนู้นหน่อย คอดมอดคอดมอด กำลังสวยเลยนะ ถ้ามันแฉะแล้วก็เดินเข้าไปไม่ได้ กำลังงามเลยนะคะ ยายก็มีเม็ดมันอยู่เหมือนกัน ยายยังไม่ได้หว่านเลย ของยายเม็ดมีอยู่2 ถุงอยู่บ้าน คอดมอดคอดมอด เดินหาอะไรเสือ ฮะ เสือเดินหายัง ดูเสือเดินไปเดินมา FC เอ้ย
เมื่อวานจุดนี้ก็เป็นจุดที่ มีทีมงานนะฮะตัวเล็กตัวน้อยมาช่วยนะฮะ
คนสวย
ว่าจะได้
มาแต่เช้าเลย
ดอก คอสมอส
คอสมอสสวยจังเลย แต่มันไม่ค่อยสูงเนาะ
ไม่ได้เยอะเหมือนตอน
คอสมอสปีนี้มันแค่หรอคะ นี่นะคะไม่สูงเลย แต่ดอกมันสวยอยู่นะ เดี๋ยวบ้านนะนี่ก็จะมีโรงเรียนในบ้านหนองแวง เดี๋ยวก็จะมีอีกละ เดี๋ยวจะได้ไปถ่ายหนองแวงละ
เมื่อคืนขวดผัก
ทำไมตรงนี้มันล้มล่ะ เสือบางยายกดไฮไลท์อะ
กล้าพูดนะ
นู่นมี ไฮไลท์คนดู2 คนนะแหม ไฮไลท์มีคนดู2 คนอะ
เมื่อคืนพี่วางคัตเตอร์ไว้ไหนปุ๊เห็นไหม
สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก็